ชาเขียวค่ะผอ
อ๋อขอบใจจ้ะเดี๋ยวฉันจะกินเองนะจ้ารองหมิวขอบใจมากอันนี้เหมือนเดิมหรือเปล่า
เหมือนเดิมค่ะชาเขียวใส่นมหวานน้อยน้ำตาลร้อย
โอเค ไม่ใช่ไม่ เดี๋ยวก่อน วันนี้เรามีภารกิจสำคัญนะรองหมิว่
ใช วันนี้มีคนมาสัมภาษณ์ครูสี่ท่านค่ะ
จริงเหรอ
สี่ท่านโรงเรียนของเรา
มีคนแก่ไหม
ไม่พูด เรียกว่าอะไรไหมคะ
ได้เลย
อ่าคนที่หนึ่งค่ะ
เข้ามาได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ
จ้ะฉันนั่งเลยจ้ะ
ขอบคุณครับ
อ่ะบอกชื่อเสียงเรียงนามมาซิชื่ออะไร
ผมชื่อนายอนุชิตตะลวงศาครับ
อายุเท่าไหร่จ๊ะ
สามสิบเอ่อสามสิบสามสิบกว่าๆครับ
อืมก็ ก็ น้องอ๋อไม่เป็นไรเราข้ามไปเลยจุดนี้อ่ะเดี๋ยวผอจะถามก่อนละกันนะคะ โรงเรียนของเราเนี่ยบริหารงานโดยการใช้ SWOT Analysis คุณมีความรู้หรือว่ารู้ความหมาย ของตัวนี้ไหม
ครับผมผมพอจะรับทราบมาบ้างนะครับ มันก็จะมีอยู่ทั้งหมด สี่ ตัวครับ คือตัวแรกคือ S ย่อมาจากเอ่อ strength ก็คือจุดแข็งครับ ตัวที่สองคือ W weakness ครับ จุดอ่อน อ่าอันที่สาม opportunity ครับ โอกาส ส่วนตัวที่สี่เอ ตัว T ครับ ย่อมาจาก threat อุปสรรคครับ
โอเคที่คุณอธิบายมาเมื่อกี้นะคะผออยากจะถามต่อนะ SWOT Analysis เนี่ยมันคือเครื่องมือในการวิเคราะห์สถานการณ์ขององค์กร แล้ว เราจะถามอะไรต่อดีรองหมิว
ให้เขาสรุปเลยไหมคะสรุปองค์รวม
อ่ะเริ่มเลย
เอ SWOT Analysis คือกระบวนการวิเคราะห์ปัจจัยภายในและภายนอกอย่างเป็นระบบครับ เพื่อให้เข้าใจสถานการณ์ขององค์กรอย่างรอบด้าน ทั้งด้านที่ทำได้ดีและสิ่งที่ต้องแก้ไข โอกาสที่ควรใช้ให้เป็นประโยชน์ และความเสี่ยงที่ต้องรับมือ จุดสำคัญก็คือการเชื่อมโยงทั้ง สี่ ด้านเข้าด้วยกัน เพื่อกำหนดทิศทางพัฒนาองค์กรให้มีความสอดคล้องกับบริบทของโรงเรียนอย่างแท้จริงครับ
โอเค ก็ถือว่าเขาเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของความหมายของ SWOT Analysis อืมเอายังไงต่อดีท่านรอง
เออ เราเก็บไว้ก่อนไหมคะแล้วเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวเชิญไปพักผ่อนก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวขอเชิญคนต่อไปได้เลยค่ะ
โอเคจ้ะ
ได้ครับผม ขอบคุณครับ
จ้ะ
คนถัดไปเชิญเลยค่ะ
จ้ะ มาได้เลยจ้ะ นุเป็นผู้หญิง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะชื่ออะไรจ๊ะ
ดิฉันนางสาวชบาภัยตันโยค่ะ
อ่ะโอเคนั้นเราเริ่มคำถามที่สองกันเลยไหม
ความสำคัญเลยค่ะผอ
ได้จ้ะอ่ะหนูผอจะถามหนูนะว่าทำไมองค์กรของเราเนี่ยจะต้องมี SWOT Analysis
แน่นอนค่ะ SWOT Analysis นะคะ เป็นเครื่องมือที่สำคัญมากเลยค่ะ โดยเฉพาะในองค์กรที่เป็นโรงเรียนนะคะ เพราะว่าจะช่วยให้เราเห็นถึงจุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส แล้วก็อุปสรรคค่ะ ที่เกิดต่อโรงเรียนของเรานั่นเองค่ะ
อ่ะเดี๋ยวคำถามถัดไปนะหนูนะ SWOT Analysis เนี่ยมีความสำคัญต่อการตัดสินใจของผู้บริหารอย่างไรหนูลองอธิบายเพิ่มเติมสิจ๊ะ
เอ ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ มันก็จะช่วยให้เราเข้าใจสถานการณ์จริงของโรงเรียนได้ชัดเจนขึ้นค่ะ ไม่ใช่การคิดจากความรู้สึกเท่านั้นนะคะ แต่คิดจากข้อมูลจริงที่มีหลักฐานรองรับค่ะ อย่างที่สองนะคะทำให้การกำหนดกลยุทธ์หรือแนวทางพัฒนาโรงเรียนแม่นยำขึ้น เพราะเราจะรู้ว่าควรเน้นแล้วก็พัฒนาเรื่องไหนและควรระวังปัญหาเรื่องอะไรค่ะ อย่างที่สามเลยนะคะ การที่เรา SWOT นะคะ จะช่วยให้เราวางแผนงานทั้งระยะสั้นและระยะยาวได้ดีขึ้นค่ะทำให้การพัฒนาเดินไปในทิศทางเดียวกันทั้งโรงเรียน อย่างที่สี่นะคะ จะช่วยให้ผู้บริหารค่ะ ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น เพราะมีข้อมูลรองรับ เช่น การจัดงบประมาณ การวางแผนบุคลากร หรือการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และอย่างสุดท้ายที่สำคัญเลยนะคะ การทำ SWOT นะคะ จะทำให้ครูบุคลากร และผู้ที่เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียน เพราะทุกคนจะต้องมีการคิดวิเคราะห์และสะท้อนปัญหาไปด้วยกันค่ะ
ดี
ถือว่าตอบครอบคลุมเนาะท่านรองโอเค
ไปพักผ่อนได้เลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะอาเชิญคนต่อไปเลยค่ะ ไปเชิญนั่งเลยค่ะ
อ่ามาเลยจ้ะจะได้ไวๆเนาะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้ะนั่งเลยเนาะไม่ต้องเชิญนะคะอ่ะชื่ออะไรลูก
เอ่อชื่อปาริชาติ เพ็ชรพลอยค่ะ
อ่าเป็นคนที่สามละเนาะไม่ตื่นเต้นละมั้งเนาะ
ก็ก็มีบ้าง
นิดหน่อยอ่ะคำถามเลยไหมท่านรอง
จัดเลยค่ะ
จัดไปเลยเอาถามสั้นๆผอเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าการบริหารองค์กรเราต้องใช้ SWOT Analysis
ค่ะ
แต่ว่ามันมีประเภทอื่นอีกไหมอธิบายเพิ่มเติมให้หน่อย
อืมเท่าที่หนูเข้าใจนะคะก็จะเริ่มจากการ Basic SWOT ก่อนก็คือว่าเป็นการเอาสี่มิติพื้นฐานเนี่ยเอามาใช้ในการวิเคราะห์องค์กรนะคะแล้วก็เอ่อจะมีอีกอันนึงก็จะเป็น TOWS Matrix นะคะก็เป็นการนำผล SWOT เนี่ยมาเชื่อมโยงเพื่อสร้างกลยุทธ์อย่างเช่นเอา strength กับ opportunity นะคะมารวมกันเพื่อเป็นการใช้จุดแข็งเพื่อคว้าโอกาสนะคะจากนั้นก็จะมีการ เอ่อนำ weakness แล้วก็ opportunity เนี่ยมารวมกันเพื่อใช้โอกาสเนี่ยแก้จุดอ่อน จากนั้นก็จะมีการเอา strength แล้วก็ threat เนี่ยมารวมกันก็คือเป็นการใช้จุดแข็งป้องกันอุปสรรคนะคะจากนั้นก็จะมีการเอ่อนำเอา weaknesses แล้วก็ threat เนี่ยมารวมกันเพื่อลดจุดอ่อนหลีกเลี่ยงอุปสรรคค่ะ
อืมตอนนี้คุณอ่านหรือว่าคุณเข้าใจอยู่แล้ว
มันอยู่ในหัวเลยค่ะท่านผอ
โอเค เป็นไงบ้างท่านรองคนนี้ ข้อมูลครบไหม
สุดยอด
โอเคจ้ะงั้นเดี๋ยวหนูไปพักเลยแล้วกันเนาะ
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะท่านผอขอบคุณค่ะ
จ้ะ
คนต่อไปเชิญเลยค่ะ
จ้ะมาได้เลยจ้ะ อันนี้คนที่เท่าไหร่แล้วอะ
สวัสดีค่ะ
ได้สิคะ คนที่สี่
อ่ะสี่ สวัสดีจ้ะ อ่ะชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อสุธิดามุมเมืองค่ะ
โอเคคำถามหนูเนี่ยจะง่ายเพราะว่าหนูอะเป็นคนที่ไทยๆละพอเริ่มร้อนแล้วอะลองเอาคำถามอะไรดี
ประโยชน์เหลือประโยชน์ไหมคะ
โอเคค่ะได้นะเดี๋ยวผอจะถามคุณแคทนะว่าประโยชน์ของ SWOT Analysis เนี่ยเราจะใช้กับองค์กรเราอย่างไรอธิบายให้ผอให้ฟังหน่อย
ได้เลยค่ะ ประโยชน์ของ SWOT Analysis นะคะ ก็มีอยู่หลายด้านเลยค่ะ ก็ด้านแรกนะคะอืมด้านแรกก็คือ สนับสนุนการวางแผนกลยุทธ์นะคะทำให้องค์กรเนี่ยเลือกเส้นทางที่เหมาะสมที่สุดค่ะ ก็ข้อต่อไปนะคะ เอ่อช่วยประเมินตนเองนะคะอย่างเป็นระบบนะคะ รู้ว่าเราเนี่ยต้องปรับปรุงตรงไหนแล้วก็เรารู้ว่าเราเนี่ยมีดีตรงไหนค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการช่วยจัดสรรทรัพยากรอย่างคุ้มค่านะคะเพราะว่ารู้จุดไหนที่เราควรเสริมแล้วก็จุดไหนที่เราควรลดค่ะ อ่าข้อต่อไปนะคะพัฒนาผลงานและคุณภาพบริการโดยการเน้นจุดแข็งแล้วก็ลดปัจจัยเสี่ยงค่ะ อ่าต่อไปแล้วก็เพิ่มความพร้อมนะคะในการแข่งขันหรือปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
อ่าที่ผอฟังเนี่ยนะท่านรอง สรุปแล้วมันมีทั้งหมดกี่ด้านคุณแคท
มันมีทั้งหมดห้าด้าน
โอเคถือว่าคุณยังมีสติตอบผอโอเค
อืมค่ะ
ครอบคลุมค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จ้ะ ป่าป่าป่ารองหมิวเดี๋ยวผอจะได้ประกาศเลยว่าโรงเรียนเราเนี่ยจะได้ครูใหม่กี่คน
ลองว่านะคะพอ
จ้ะ
รับหมดเลยไหม
ทั้งสี่เลยเหรอ
งบเหลือเฟือค่ะ
เรามีเงินเยอะโอเคโอเคเดี๋ยวเราไปหาเขาเลยด้วยกัน อ่ะเรียบร้อยนะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยผอเนี่ยนะจ๊ะจะเป็นคนสรุปเองว่าเราเนี่ยจะใช้ SWOT Analysis เนี่ยกับการประกันคุณภาพการศึกษาซึ่งเราจะได้รับการประเมินใช่ไหมคะรองหมิว
ใช่
อ่ะผอจะบอกเลยนะว่าทุกคนจะต้องมีงานเนาะถ้าผอรับเข้ามาละ SWOT Analysis เนี่ยเป็นเครื่องมือสำคัญในการประกันคุณภาพการศึกษานะจ๊ะเพราะช่วยให้สถานศึกษาของเราเนี่ยมีประโยชน์หกข้อเลยนะจ๊ะหนูจำให้ดีนะจ๊ะ ข้อที่หนึ่งวิเคราะห์บริบทหรือว่าเป็น context analysis นั่นเองนะคะตามมาตรฐานของสมศแล้วก็กฎของกระทรวงสองเนี่ยจะต้องประเมินตนเองหรือว่า ซา นะคะได้อย่างถูกต้องสะท้อนทั้งจุดเด่นจุดด้อยและจุดที่ต้องพัฒนาข้อที่สามเนี่ยกำหนดเป้าหมายและตัวชี้วัดตามสภาพจริงของโรงเรียนสี่จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพให้สอดคล้องกับจุดแข็งและโอกาสที่มีห้า บริหารความเสี่ยงด้านการศึกษาโดยวิเคราะห์อุปสรรคที่ต้องเฝ้าระวังและข้อสุดท้าย พัฒนาคุณภาพผู้เรียนและจัดการศึกษาอย่างยั่งยืนจ้ะ ดังนั้น SWOT Analysis เนี่ยจึงเป็นหัวใจสำคัญนะจ๊ะของการวางแผนในการประกันคุณภาพ เพราะทำให้โรงเรียนของเราเนี่ยมีข้อมูลพื้นฐานที่ชัดเจนสำหรับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจ้ะ
ตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาสำคัญแล้วนะคะ เราจะประกาศผลการคัดเลือกครูในวันนี้ เชิญท่านผอค่ะ
แน่นอนจ้ะรองมิว มีคนที่ชนะใจผอนะคะ ในวันนี้ในการตอบคำถามเรื่องของ SWOT Analysis ที่ใช้กับการประกันคุณภาพการศึกษาของเรียนเรา และผู้ที่ได้เป็นครูใหม่ของเรียนเราในวันนี้ค่ะรองมิวปรบมือหน่อยค่ะ ผอรับทุกคนเลยสี่คนเลยนะคะ
ปรบมือค่ะปรบมือ
ยินดีด้วยค่ะ ยินดีด้วยนะคะอ่าเดี๋ยวผอจะบอกเลยนะคะ ว่าทุกคนเนี่ยจะไปอยู่ชั้นอะไรโอเคจ้ะหนูท็อปคนแรกเลยนะคะผอให้ไปอยู่อนุบาลนะจ๊ะ หนูจีจี้ไปอยู่ปหนึ่ง และหนูอยู่ปสองสุดท้ายเลยน่ารักน่าชังไปอยู่ปสามจ้ะโอเค ทุกคนได้ทำงานนะคะลูก ยินดีด้วยจ้า